ນີ້ໃຫ້ໃຫ້ໃຊ້ສະເປຕົວນີ້ ສະເປຕົວນີ້ ເສັດບາດສຸດທ້າຍເນາະໃຊ້ສະເປຕົວນີ້ບາດສຸດທ້າຍ
Là Cái bộ nó được.
ເພີ່ມເງົາເນາະອັນນີ້ສະເປຕົວນີ້ເພີ່ມເງົາໃຫ້ມັນເຫຼືອມຂຶ້ນ
Cái bộ nó được.
ຕົວນີ້ສະເປບັດເຕີຟລາຍເພີ່ມເງົາແລ້ວທີ່
Là hai à?
ເພີ່ມເງົາແລ້ວກໍຈັບຈັບຈັບເລີຍເຫັນປະຕົວນີ້ເປັນຮອບ ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍຄື ຄືຮອບສຸດທ້າຍແລ້ວກໍຄືແບບໃຫ້ມັນເຫຼື້ອມຂຶ້ນເຫັນป่ะนี่ເຫັນป่ะເຫຼື້ອມ ຂຶ້ນ
Đâu Tao mẹ áo rồi.
ອ່າຕົວນີ້ໄປທางนี้
Cái bộ tao mà đấy rồi.
ຕົວເມື່ອກີ້ມັນບໍ່ຈັບແມ່ນບໍ່ເຮົາເອົາຕົວນີ້ມາໃສ່ແລ້ວໃຫ້ມັນຈັບເຂົ້າຄືນເຫັນບໍ່ມັນຈະແໜ້ນຂຶ້ນເນາະເພີ່ມຄວາມແໜ້ນໃຫ້ມັນຂຶ້ນມາບໍ່ເຮົາຈະເພີ່ມຄວາມແໜ້ນໃຫ້ມັນຂຶ້ນນະເຫັນບໍ່ອ່າວັນນີ້ມາສອນເຊັດຊົງເລີຍເນາະມາສອນເຊັດຊົງນັກຮຽນຊຶ່ງໃຫ້ນັກຮຽນເບິ່ງເລີຍເນາະເຫັນບໍ່ຕົວເມື່ອກີ້ນີ້ມັນຕົວນີ້ມັນຢາກຊີໆໜ້ອຍໜຶ່ງເຫັນບໍ່ເອົາໃສ່ຕົວນີ້ເຂົ້າໄປເຫັນບໍ່ມັນຈະລຽບເຂົ້າເຫັນບໍ່ເນາະຖືກຕ້ອງບໍ່ຕົວນີ້ມັນໂຄ້ງຕົວນີ້ມານີ້ມານີ້ໂຄ້ງມาทางหลังหน่อยนึงเห็นบ่ตึ๊บมานี่ปึ๊บตัวนี้คือกันโค้งมาคือเก่าแล้วหวีมาสมมติว่ามันบ่ได้นะเซ็ตรถเดี๋ยวห่อใดมาเป่าอีกห้องนึงแล้วตัวนี้ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาตัวนี้อ่าตัวนี้ค่อยต้องการเซตความเอาง่ายๆซะเขาต้องเน้นเน้นความความเรียบว่าซั่นซะเขาต้องการเน้นความเรียบเนาะเขาต้องการเน้นความเรียบอันนั้นแบบเขาเนาะเบิ่งเบิ่งทางเทิงเนาะเบิ่งทางเทิงตัวนี้อาจารย์โทนี่สิเน้นความเรียบ เน้นความเรียบเรียบแบบให้มันเรียบเรียบเลยเนาะต้องหวีเข้าสไตล์ก่อนหวีเข้าตามทรงเขาอยากได้ก่อนได้ประมาณนี้อ่าสมมติเราได้ประมาณนี้แล้วเนาะลุกเรียบเลยอ่ะได้ประมาณนี้แล้วค่อยเซียวไดเป่าแล้วเราไดเป่าเพื่อให้ให้ผลิตภัณฑ์มันแห้งเนาะไดดาดาได้ซื้อไดดาดาไดดาดาไดอุ่นลมคอยไดอุ่นลมคอย ลมเย็นลมเย็นนะใช่ปิดด้วยลมเย็นนั่นก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิคของไฟนะ ใครที่เซตไปไหนเขาบ่ฮู้แต่เทคนิคค่อยใช้ตัวนี้มาก่อนเนาะ อ่าไฟรวมๆไม่ได้บ่อย อ่าไฟรวมๆมันโอเคป่ะ เห็นบ่ได้เขาจะปีนให้อ่ะจะเจออยู่ทางนี้ อ่านี่ประมาณนี้ เซตลุคแบบเรียบๆเนียบๆนะ ไอ้แบบเขาก็มาตัดทรงเฟดตลอดอยู่แล้วแหละเนาะอ่า อ่ารอเลยบ่การครอบคมๆเห็นบ่ การครอบคมๆนะ มันโค้งนี่เน้นโค้งคมมันจะงามเนาะโอเคเจอกัน